ตอนนี้มีกระแสแบบแบนเกาหลี สงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น บางคนก็บอกว่ามาจากเกี่ยวกับ คนไทยเนี่ยพอจะไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยแล้วก็ถูกฝ่ายตม.เนี่ยสกัดไว้ ไม่ให้เข้า ก็เลยเกิดปัญหาเยอะส่วนมากจะไม่ให้เข้าให้เข้าเป็นส่วนน้อย ก็เลยเกิดปัญหาต่อต้านขึ้นมาเยอะ และอีกกระแสหนึ่งก็เกิดจากแบบ ที่เพิ่งหมาดๆผ่านกฎหมายก็คือเกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียม บางครั้ง บางคนบอกว่าคนเกาหลีเขารับไม่ได้ เพราะว่า มันไม่ใช่ธรรมชาติมันผิดธรรมชาติ มันจะทำให้เกิดโรคภัยต่างๆโรคติดต่อต่างๆอันนี้ก็มาอีกแบบหนึ่งคนไทยที่เข้าไปเที่ยวเกาหลีแล้วไม่ผ่านจากตม.บางคนก็ให้เหตุผลว่า ก็นี่ไง ไปเที่ยวคุณก็ไม่ให้ผ่านแต่คุณให้ผ่านก็คือเป็นคนที่จะไปเป็นผีน้อยผีน้อยก็คือคนใช้แรงงานเถื่อน ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาแบบนี้ การคัดกรองของคุณไม่ดีเอง อะไรแบบนี้นี่คือข้ออ้างอีกแบบนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงการก่อออกกฎหมายสมรสเท่าเทียมกัน ก็อีกอย่างนึง คนเกาหลี บางคนนะครับไม่ใช่บอกว่าทุกคนบางคนเขาก็บอกว่าในทางโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆมันจะสูญสลายจะล่มสลายไปและโรคภัยไข้เจ็บโรคเอดส์โรคอะไรเกี่ยวกับติดต่อทางเพศมันจะมากขึ้นมันจะทำให้ เป็นประเทศที่ไม่น่าไป มากขึ้นอันนี้คือเหตุผลบางส่วนของโซเชียลเป็นบางคนนะฮะไม่ใช่ว่าเป็น ทุกอย่างที่เป็นทุกเรื่องที่ชาวเกาหลีเขาพูดมาไม่ใช่นะครับ นะแล้วผมก็เลยถามทุกคนว่ามันจริงไหม บางคนก็ตอนนี้ก็คือเคลมนะว่าก็เคลมเลยว่าแล้วเหมือนเวลาไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย พฤติกรรม บางคนก็ชอบถุยน้ำลายพูดทีถุยน้ำลายทีพูดทีถุยน้ำลายทีบางครั้งก็ไม่ได้ใส่ใจว่าใครจะเดินผ่านเดินสวนมันเกิดความสกปรก หรือเกี่ยวกับพวกการสูบบุหรี่บางครั้งก็สูบบุหรี่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง ของชาวเกาหลีก็ทำให้คนแบบที่เขาไม่ได้สูบด้วยมาดมกลิ่นของบุหรี่ นั่นก็นี่อีกเหตุผลหนึ่งหรือบางครั้งบอกว่าเป็นคนไทย คนที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรทำงานเกี่ยวกับพวกบริการก็จะ ทำหน้าแบบเหยียดๆนั่นคือเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนแต่ไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนไปเที่ยวแล้วจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ นะไม่ใช่ก็เลยเกิดกระแสการแบนเกาหลี ขึ้นมา และทุกคนว่ามันเป็นยังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น สรุป ปัญหา มีทั่วโลก มีที่ไหนบ้างที่ไม่มีปัญหา สุดท้ายถ้าเกิดเราเอาวิธีคิดนี้มาใช้เนี่ย ใจเขาใจเรา แล้วเราจะเข้าใจปัญหาได้ง่ายขึ้น ดีกว่าไหมครับ